เรา เหล่าลูกเสือเราคอยช่วยเหลือ
โครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยได้ดำเนินงานมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยสรุปการดำเนินงานโครงการพอสังเขปได้ดังนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานกรรมการการเลือกตั้งได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับศาสตราจารย์ดรวิจิตรศรีสะอ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติดำเนินโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยโดยลงนามเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ กระทรวงศึกษาธิการในการนี้ดรสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและดรจรวยพรธรณินทร์ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นพยานในพิธีลงนามบันทึกตกลงความร่วมมือครั้งนี้ด้วย การดำเนินงานตามข้อบันทึกตกลงความร่วมมือเพื่อให้การดำเนินงานโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยบรรลุวัตถุประสงค์จึงมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ ความร่วมมือของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หนึ่ง สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานตามโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอง จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการลูกเสืออาสากกตณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สาม ประสานงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในการจัดตั้งหน่วยลูกเสืออาสากกตจังหวัดละหนึ่งแห่ง สี่ สนับสนุนผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าหน้าที่และวิทยากรในการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมและดำเนินงานตามโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตามโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย หก สรุปและประเมินผลการดำเนินงานโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรและวิธีการฝึกอบรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและรายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบ ความร่วมมือของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ให้หน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการอำนวยความสะดวกการดำเนินงานโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งหน่วยลูกเสืออาสากกตอำเภอละหนึ่งแห่งและให้การสนับสนุนสถานที่ที่จะใช้ในการอบรมลูกเสืออาสากกต สาม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้จัดตั้งหน่วยลูกเสืออาสากกตในสถานศึกษาจังหวัดละหนึ่งแห่ง สี่ สนับสนุนผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าหน้าที่และวิทยากรในการจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมและดำเนินงานตามโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ห้า ดำเนินการประชาสัมพันธ์โครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบรายละเอียดและวัตถุประสงค์ของโครงการลูกเสืออาสากกต หก สรุปและประเมินผลการดำเนินงานโครงการลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรและวิธีการอบรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและรายงานให้กระทรวงศึกษาธิการทราบ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการได้จัดอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือระดับผู้นำขั้นความรู้ชั้นสูงขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี การอบรมได้แบ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมซึ่งประกอบด้วย ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด หัวหน้างานการมีส่วนร่วม ผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มกิจกรรม ที่ปรึกษาคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้เชี่ยวชาญประจำสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พนักงานการเลือกตั้งส่วนกลาง จำนวน สี่ รุ่น รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสาม คน สำหรับโรงเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด คัดเลือกเพื่ออบรมลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก โรงเรียน โรงเรียนละ สี่สิบ คน รวมถึงโรงเรียนวัดสุทธิวรารามจำนวน สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน สามพันแปดสิบเอ็ด คน ซึ่งโรงเรียนทุกโรงเรียนดังกล่าว ได้รับการอบรมแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมา ลูกเสืออาสากกตได้ปฏิบัติงานช่วยเหลือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์และบริการประชาชนหน้าหน่วยเลือกตั้งโดยเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุ ทั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปและการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านมา คติธรรมประจำกองลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย สุจริตโปร่งใสใจเป็นธรรม ภารกิจของลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ศึกษาประชาธิปไตย รณรงค์เผยแพร่บริการ วินัยห้าต้องสองห้ามของลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ห้าต้อง ต้องหมั่นศึกษา ต้องหาสมาชิกใหม่ ต้องใส่ใจภารกิจ ต้องใกล้ชิดประชาชน ต้องอดทนมุ่งมั่น สองห้าม ห้ามรับสินบน ห้ามบ่นงานหนัก